ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่อง ผลของความเป็นสมณะ ซึ่งกล่าวโดยสรุปก็คือผลจากการศึกษาและปฏิบัติธรรมะในพระพุทธศาสนานั่นเอง พระเจ้าทรงแสดงมาโดยลำดับ คือตั้งแต่ความเปลี่ยนแปลงชีวิต จากฆราวาสมาเป็นพระ แล้วพ้นจากภารกิจแบบชาวบ้านหลายๆอย่างมาโดยลำดับ ก็พูดมาถึงข้อที่ ทรงอุปมาเห็นนิวรณ์ทั้งห้าประการว่า กามฉันทนิวรณ์นิวรณ์ก็เป็นเหมือนการตกเป็นหนี้คนอื่น พยาบาทนิวรณ์ก็ตกเหมือนกับการเป็นโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ถีนมิทธนิวรณ์ก็เหมือนกับ การติดคุก และอุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์ก็เหมือนกับการตกเป็นทาสของบุคคลอื่น วิจิกิจฉานิวรณ์ก็เหมือนกับ การเดินทางไกลกันดาร ที่มีความยุ่งยากลำบาก การสงบนิวรณ์ลงไปได้นั้น ก็เหมือนกับการพ้นจากการเป็นหนี้คนอื่นการหายจากโรค การออกจากคุก การพ้นจากความเป็นทาส และการรอดพ้นจากทางไกลกันดาร แต่การจะสงบนิวรณ์เนี่ย ถ้าจะสงบได้นานๆหน่อยก็ต้องระดับฌาน ซึ่งเป็นคู่ปรับโดยตรงของนิวรณ์ ส่วนการสงบระดับก่อนๆนั้นก็สงบได้ระดับหนึ่ง แต่ว่าการที่เกิดขึ้นภายในจิตก็ยังมีอยู่ ในฌานแต่ละข้อนั้นทรงอธิบายโดยอุปมาให้เห็น ก็หมายความเป็นเรื่องสัมผัสตรงที่เราซึ่งไม่ได้ฌานเนี่ยเราก็ไม่เคยสัมผัส แล้วก็ไม่พบบ่อยนักนะฮะที่ทรงอธิบายในลักษณะนี้ ท่านี้จะเป็นเพราะว่าเป็นการอธิบายแก่พระเจ้าอชาตศัตรูซึ่งเป็นชาวบ้าน เลยต้องมีอุปมาอุปไมยเทียบเคียงเยอะเหลือเกิน คือเมื่อเจริญสมาธิมาโดยลำดับเนี่ย ในแง่ของความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะฮะ การสงบนิวรณ์ก็แสดงว่าฌานมันเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าเวลาการแสดงเนี่ยมันพูดพร้อมกันไม่ได้ แต่การปฏิบัติเนี่ยมันพร้อมกันได้ คือหมายความว่า เมื่อ วิตกมันเกิดเนี่ย สมาไอวิถีนมิทะก็สงบ วิจารมันเกิด วิจิกิจฉาก็สงบเป็นต้นเนี่ย เหมือนกับ เย็นปรากฏร้อนมันก็ดับไป เป็นอาการที่เกิดพร้อมกันได้ แต่ว่าการนำความมาเรียงหรือนำมาพูดเนี่ยมันให้พร้อมกันไม่ได้ เพราะในชั้นต่อไปก็ทรงอธิบาย ถึงเรื่องนิวรณ์ที่ถูกสงบไปด้วยฌาน เราสั่งว่าเมื่อเธอพิจารณาเห็นนิวรณ์ห้าเหล่านี้ที่ละได้แล้วในตน ย่อมเกิดปราโมทย์ เมื่อปราโมทย์แล้วย่อมเกิดปิติ เมื่อมีปิติในใจกายย่อมสงบ เธอมีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น แล้วก็แสดงให้เห็นว่า พอบรรลุปฐมฌานปั๊บเนี่ย นิวรณ์ทั้งห้าประการก็สงบปุ๊บ เพราะในความเป็นปฐมฌานนั้นมันมี องค์ฌานห้าประการ คือเรียกว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา เป็นข้อที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าธรรมะตามปกติแล้วจะเรียงประกบกัน เช่นสมมติว่าเรียงโลภโกรธหลงแล้วก็เรียงศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนา หมายความว่าถ้าศีลสมาธิปัญญาปรากฏนี่โลภโกรธหลงจะไม่ปรากฏ โลภโกรธหลงปรากฏศีลสมาธิปัญญาก็ดับไป แล้วก็จะเรียงคู่กันในลักษณะนี้ แต่ในองค์ฌานนั้นปรากฏว่าไม่ได้เรียงประกบแบบนิวรณ์ประกบนิวรณ์นั่นแหละแต่ไม่เรียงเป็นคู่คู่ คือวิตกเนี่ยไปสงบนิวรณ์ตัวที่สามคือถีนมิทธะ วิจารไปสงบนิวรณ์ตัวที่ห้าคือวิจิกิจฉา ปิติไปสงบนิวรณ์ตัวที่สองคือพยาบาท สุขไปสงบนิวรณ์ที่สี่คืออุทธัจจะกุกุจจะ แล้วเอกคตาคือสมาธิไปทำหน้าที่สงบนิวรณ์ข้อที่หนึ่ง คือกามฉันท์ เพราะอาการสงบเหล่านี้ มันก็มีธรรมะปรากฏเกิดขึ้น ภายในจิตใจเป็นลำดับ จงเกิดปราโมทย์ ปราโมทย์นั้นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่จะนำไปสู่ปีติ ปีติก็ทำหน้าที่สงบพยาบาทนะฮะ เมื่อมีปีติในใจกายย่อมสงบ เธอมีกายสงบแล้วย่อมได้เสวยสุข สุขนั้นก็สงบอุทธัจจะกุกุจจะ เมื่อมีสุขจิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นก็ไปสงบกามฉันท์ แล้วเธอก็สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรม กรรมกามในที่นี้ก็หมายความว่าสงัดจากกิเลสกามทั้งหลาย กิเลสที่เป็นเหตุให้ใคร่ไขว่คว้าปรารถนา อยากได้อยากมีอยากเป็น มีความกำหนัดเพลิดเพลินชื่นชมยินดีในสิ่งที่ตนได้ตนมีตนเป็น แล้วก็ตลอดถึงตัววัตถุกาม คือสิ่งที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและก็ ธรรมารมณ์ ก็หมายความว่าถ้าใจไม่มีกิเลส ไอ้กามมันก็ต้องสงบ คือวัตถุกามนั้นมันจะไม่มีอิทธิพลอะไรกับคนที่ จิตใจไม่มีกิเลส มันก็เหมือนกับเราไม่มีลูกหลานเนี่ย เราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราไปเห็นตุ๊กตามันก็ไม่นึกอยากได้ ถ้ามีลูกหลานก็อาจจะนึกอยากได้มาให้ลูกหลานแต่เราไม่มีลูกหลานก็ไม่เคยอยากได้ตุ๊กตา ตุ๊กตานั้นเป็นวัตถุกาม แม้ใจเราจะมีกิเลสกามแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใคร่ไปหมด มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขปัจจัยต่างๆอีกเป็นอันมาก เพราะการสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมเนี่ยอกุศลธรรมประเภทนิวรณ์ทั้งหลายนี่สงัดนะฮะ แต่ว่ากันตามความเป็นจริงเมื่อกิเลสประเภทนิวรณ์ก็สงัด กิเลสที่มีชื่ออย่างอื่นมันอยู่ตะกอนนะฮะมันอยู่เป็นก้นบึ้งของจิตใจ เรียกว่านอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานเรียกว่าอนุสัยบ้างเรียกว่าสังโยชน์บ้างพวกนี้มันก็สงัดอยู่แล้วปกติ เพราะว่าเวลาเขาขึ้นมาข้างบนเนี่ยเขาก็ไม่เรียกว่าสังโยชน์ไม่ได้เรียกว่า อนุสัยแต่ว่าเรียกว่านิวรณ์ แปลว่าสิ่งที่กั้นจิตคนไว้ไม่ให้บรรลุความดี ทีนี้อาการเหล่านี้ บรรลุปฐมฌาน คือฌานแรกฌานข้อที่หนึ่งนี่ มีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ ก็ดังที่กล่าวไว้ในตอนต้นว่า วิตกก็ไปสงบที่นวิทะวิจารก็สงบวิจิกิจฉาปีติก็ไปสงบพยาบาทสุขก็สงบ อุทธัจจะกุกุจจะ เกิดแต่วิเวกวิเวกในที่นี้ก็คือ ความสงัด เป็นกายวิเวกเป็นจิตวิเวก เป็นสงัดกายแล้วก็สงัดจิตหมายความว่ากายนั้นก็อยู่ในที่สงัดด้วยแล้วก็สงัดจาก อกุศลบาปธรรมที่ทำทางกายด้วยแล้วก็สงัดนั้นก็เข้าไปถึงจิต จากนั้นก็ทรงอธิบายว่า เธอทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่น เอิบอิ่มซาบซ่าน โดยปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวก คือตัวปีติกับสุขและสงบเนี่ยตัวสมาธิเนี่ย มันมีอาการฟูขึ้นภายในใจ ทำให้ใจโปร่ง สงบเย็นสบายปรากฏขึ้นภายในใจ ไม่มีเอกเทศ ไหนๆแห่งกายของเธอ ทั่วทั้งตัว ที่ปีติและสุขเกิดแต่วิเวกจะไม่ถูกต้องหมายความว่าความรู้สึกตรงนี้ปีติสุขสงบเนี่ยปีติสุขสงบมันแผ่ครอบคลุมไปทั้งตัว เปรียบเหมือนกับ พนักงานสงสนานหรือลูกมือของพนักงานสงสนานผู้ฉลาด จะพึงใส่จุนสีตัวลงไปในภาชนะสำริดแล้วก็พรมด้วยน้ำหมักไว้ ตกเวลาเย็นก้อนจุนสีตัวจึงซึ่งยางซึมไป จับติดกันทั่วทั้งหมดย่อมไม่กระจายชั้นใด นี่ก็ให้ความรู้อย่างหนึ่งในสมัยโบราณที่เขาไม่มีสบู่เนี่ย เขาก็มีเป็นจุน เป็นผงนะฮะสำหรับสีตัว โดยเริ่มต้นก็เอาไปแช่ไว้ในภาชนะสำริด แล้วก็พรมด้วยน้ำ คือใส่ไว้ในภาชนะสำริดแล้วก็พรมด้วยน้ำมันเปียกมันชุ่ม พอตกเวลาเย็นเนี่ยก้อนจุนสีตัวซึ่ง ยางซึมไปจับติดกันทั่วทั้งหมด ไม่กระจายออกฉันใด ภิกษุก็ฉันนั่นแหละทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มซาบซ่านโดยปีติและสุขเกิดแต่วิเวก ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกายของเธอทั่วทั้งตัวที่ปีติและสุขเกิดแต่วิเวกจะไม่ถูกต้อง ดูก่อนมหาบพิตรนี้แหละสามัญญผลที่เห็นประจักษ์ ทั้งดียิ่งกว่าทั้งประณีตกว่าสามัญญผลที่เห็นประจักษ์ข้อก่อนๆ ข้อนี้พึงสังเกตว่า ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นจากสัมผัสตรงอย่างที่เคยบอกไว้ว่า ธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้านำมาแสดงแก่พวกเราเนี่ย นั้นเป็นปฏิเวทโดยสถานะ คือหมายความว่าเป็นสัมผัสตรงของพระองค์ อยู่ออกมาจากพระทัยของพระองค์นั้นมีฐานะเป็นปฏิเวท เมื่อเข้าหูผู้ฟังมีปัญจวัคคีย์เป็นต้นมันก็เป็นปริยัติสมาบุคคลเหล่านั้น เพราะเมื่อเรานำมาประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันต้องยุติด้วยอย่างนี้ หมายความถ้าเราถามตัวเองว่าเราได้ปฐมฌานแล้วอย่างก็ดูซิ ว่าอาการปีติอาการของสุข สมาธิเนี่ยมันแผ่คลุมไปทั่วทั้งกายและจิตใจเราหรือเปล่า ทั้งกายเราไม่มีอาการของปีติ อย่าลืมว่าปีตินี่มันกระทบที่กายได้นะฮะสุขก็กระทบที่กายได้ ตัววิเวกนั้นมันอยู่ที่จิตเฉยๆ แต่ว่ากายก็สามารถที่จะสงบวิเวกคือกายทุจริตวจีทุจริตได้ เพราะอาการเหล่านี้มันจะคลุม มันมีอาการชุ่มชื่นเอิบอิ่มซาบซ่าน ถามว่าซาบซ่านไปด้วยอะไรเอิบอิ่มด้วยอะไรชุ่มชื่นด้วยอะไร คือปีตินี่มีลักษณะเย็นนะฮะสุขมีลักษณะเย็น ก็ทำให้เกิดชุ่มชื่นคล้ายๆกับเรา ประพรมด้วยน้ำ เวลาร้อนๆประพรมด้วยน้ำก็รู้สึกชุ่มชื่น อาการเหล่านี้ย่อมเกิดแก่คนที่เจริญสมาธิมาจนถึงปฐมฌาน บางครั้งบางคราวเราก็พูดคล้ายๆจะง่าย แต่วันนี้เป็นบทพิสูจน์ว่าอาการมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าไม่มีอาการอย่างนี้ก็แสดงว่ายังไม่ใช่ คือบางทีเราก็สงบแต่เราเคลิ้มไป เข้าไปทางหลับ มันก็ทำให้ปรุงคิดคิดปรุงว่าไอ้นี่เป็นอาการของสมาธิทั้งๆที่มันไม่ใช่อาการของสมาธิ ในข้อต่อไปก็เป็นทุติยฌาน ในความเป็นทุติยฌานนั้น วิตกวิจารสงบนะฮะคือไม่มีวิตกไม่มีวิจาร ก็ทรงอธิบายว่า ภิกษุบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน คือในทุติยฌานนั้นใจจะผ่องใสมาก และอาการของปีติอาการของสุขอาการของสมาธิจะเด่น นะเขาแปลว่าเป็นความสุขที่หวานใจยิ่งนักหมายความว่ายามปกติแล้วเราก็ไม่เคยสัมผัส คือเราไม่ได้จาก ความสุขอย่างอื่น ความสุขที่เกิดภายในฌานเนี่ยเราจะไม่ได้จากความสุขอย่างอื่น ดังนั้น ภิกษุที่ บรรลุทุติยฌานหรือผู้ปฏิบัติที่บรรลุทุติยฌานเนี่ย มีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น มันผนึกรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเลยทั้งปีติทั้งความสุขทั้งความสงบ เพราะว่าวิตกวิจารเนี่ยมันสงบไปวิตกคือความตรึกนึกนะฮะวิจารก็การไตร่ตรองการพิจารณานี่สงบไป ไม่มีวิตกวิจาร มีแต่ปีติสุข แต่สมาธิอยู่ มีปีติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่ หมายความสมาธิเป็นเหตุมันขับให้ปีติและสุขมันเด่น ก็ปรากฏ แก่จิตของบุคคลเหล่านั้น ก็รับสั่งว่าไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกายของตัวเธอทั่วทั้งตัว ที่ปีติและสุขเกิดแต่สมาธิจะไม่ถูกต้อง ทรงอุปมาให้เห็นว่าดูก่อนมหาบพิตรเปรียบเหมือนห้วงน้ำลึกที่มีน้ำปั่นป่วน ไม่มีทางที่น้ำจะไหลมาได้ ทั้งในด้านตะวันคือทุกทิศนะฮะทั้งทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกทิศเหนือ ทั้งฝนก็ไม่ตกเพิ่มตามฤดูกาล แต่สายน้ำเย็นพุขึ้นจากห้วงน้ำนั้นแล้วจะพึงทำห้วงน้ำนั่นแหละให้ชุ่มชื่นเอิบอาบซาบซึมด้วย น้ำเย็น คือหมายความว่าคล้ายๆกับเป็นบึงเป็นสระอะไรสักแห่งหนึ่งนะ มันไม่มีน้ำไหลมาจากข้างนอก คือหมายความว่าความสุขที่เกิดขึ้นจากสมาธิในระดับทุติยฌานเนี่ยมาจากข้างในโดยเฉพาะเลย มันเกิดขึ้นที่ใจโดยเฉพาะ เพราะในแอ่งน้ำเหล่านั้นเนี่ยมันก็มีตาน้ำที่ เกิดน้ำขึ้นมาจากภายในตัวเอง แล้วก็ป่วยพุ่งขึ้นมา ก็ทำให้น้ำนั้นเต็มเปี่ยมอยู่ ในบึงในสระตรงนั้น ทีนี้ ตลอดเนี่ยไม่ ตลอดทั้งทั้งทั้งเราจะเรียกว่าบึงหรือสระหรือแอ่งน้ำอะไรก็ตามนะไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งพวกน้ำนั้นทั้งหมด ที่น้ำเย็นจะไม่พึงถูกต้องตรงนี้ภาพชัดนะฮะ คือหมายความว่า ปีติสุขที่เกิดแต่วิเวกเนี่ยที่เกิดแต่สมาธิเนี่ย มันเหมือนน้ำในแอ่ง คล้ายๆกับลำตะคองนะฮะเราจะเห็นว่า น้ำมันก็ท่วมไปหมดตลอด จนจนจนถึงริมของน้ำ ทุกส่วนของลำตะคองหรือของสระอะไรก็ได้ มันก็ถูกน้ำกระทบจนหมด เพราะร่างกายจิตใจนะฮะจิตใจของท่านที่ได้ทุติยฌานจะมีลักษณะอย่างนั้น รับสั่งว่าไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งห้วงน้ำนั้นทั้งหมดที่น้ำเย็นจะไม่พึงถูกต้องฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นแหละย่อมทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มซาบซ่าน โดยปีติและสุขเกิดแต่สมาธิ ผิดกับข้อแรกนะฮะ ข้อแรกเนี่ยทำกายนี่แหละให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มซาบซ่านโดยปีติและสุขเกิดแต่วิเวก แต่มันเป็นการ อุปมาเทียบเคียง เหมือนการจับตัวของจุนที่สมับถูตัวคล้ายๆกับสบู่สมับถูตัวนะฮะ ก็ยังนึกถึงสบู่ที่เป็นน้ำในปัจจุบัน นะก็บรรจุเอาไว้ แล้วก็ผนึกเป็นเนื้อเดียวกัน เวลาถูตัวก็มันก็ผนึกติดกันทั้งหมดนั่นแหละ ไปนำมาถูตัวก็ให้เกิดความสะอาดขึ้น ปีติและสุขเกิดแต่สมาธิจะไม่ถูกต้องไม่ว่าส่วนใดก็ตามของร่างกายเนี่ย มันจะถูกปีติ และสุขเกิดแต่สมาธินี่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นสามัญญผลอีกข้อหนึ่ง ซึ่งก็ดีกว่าข้ออื่นๆ แต่ข้อต่อไปคือเป็นตติยฌานนะฮะ ในตติยฌานในปีติมันสงบยังเหลือแต่สุข กับเอกคตาคือกับสมาธิ รับสั่งว่าอีกประการหนึ่งภิกษุมีอุเบกขามีสติมีสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกาย เพราะปีติสิ้นไป อุเบกขาก็คือใจวางเฉยไม่ยินดีไม่ยินร้ายในอารมณ์อะไร มีสติมีสัมปชัญญะที่แผ่ซ่านครอบคลุมไปทั้งจิต ก็ทำให้ท่านเสวยสุขด้วยจิตด้วยนามกายนะฮะก็ได้ก็ก็เสวยสุขด้วยจิต เพราะปีติมันสิ้นไป บรรลุตติยฌานที่พระยะทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีเบกขามีสติมีสุขอยู่อยู่เป็นสุข เธอทำกายนี้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มซาบซ่านด้วยสุขอันปราศจากปีติ วันนี้ละเมียดละไมขึ้นนะฮะมันไม่หวือหวาฟู่ฟ้าอย่างมีปิติอยู่ด้วย ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกายของเธอทั่วทั้งตัว ที่สุขปราศจากปีติจะไม่ถูกต้อง มาบพิตรเปรียบเหมือนในกอบัวขาบในกอบัวหลวงหรือในกอบัวขาว ดอกบัวขาบดอกบัวหลวงหรือดอกบัวขาวดอกบัวเหล่านี้เป็นดอกบัวในสระของพระองค์สมัยที่เป็นพระราชกุมารนะ พระเจ้าสุโธทนะก็ทรงปลูก บัวขาวอุบลบัวหลวงนะฮะบัวขาบบัวขาว ดอกบางเหล่าซึ่งเกิดในน้ำจะเดินในน้ำยังไม่พ้นน้ำจมอยู่ในน้ำ น้ำหล่อเลี้ยงไว้ดอกบัวเหล่านั้นชุ่มแช่เอิบอาบซาบซึมด้วยน้ำเย็น ตลอดยอดตลอดง่าวไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งดอกบัวขาบดอกบัวหลวงหรือดอกบัวขาวทั่วทุกส่วน ที่น้ำเย็นจะไม่พึงถูกต้องฉันใด คือหมายความว่าดอกบัวที่ยังอยู่ในน้ำมันนะฮะ ก็ทุกส่วนก็ถูกน้ำถูกต้อง ภิกษุก็ฉันนั้น ย่อมทำกายนี้แหละให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มซาบซ่านด้วยสุขปราศจากปีติ ไม่มีเอกเทศไหนๆแห่งกายของเธอทั่วทั้งตัวที่สุขปราศจากปีติจะไม่ถูกต้อง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่แหละ สามัญญผลที่ประจักษ์ทั้งดียิ่งกว่าทั้งประณีตกว่า สามัญญผลที่เห็นประจักษ์ข้อก่อนๆนี่ก็โดยปริยายหนึ่งเราลองสังเกตว่าพอมาถึงตติยฌานเนี่ย จิตใจของบุคคลเหล่านั้นจะอยู่ด้วยอุเบกขาด้วยสติด้วยสัมปชัญญะ แล้วเสวยสุขอยู่ด้วยนามกาย อาการของปีติมันสงบลงไป ยังเหลือแต่สุขกับสมาธิหรือสุขที่เกิดแต่สมาธินี่ มันเหมือนกับกอบัว ให้ลองสังเกตว่า เกิดในน้ำเจริญในน้ำยังไม่พ้นน้ำจมอยู่ในน้ำหมายความมาเอาเฉพาะดอกบัวประเภทที่อยู่ในน้ำ ที่ยังจมน้ำอยู่ แต่ว่าใช้ไปในยะของความดีนะฮะ ดอกบัวที่จมอยู่ในน้ำที่จริงก็ต้องรอวันบานถ้าพูดในเรื่องอื่นแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยพูดถึงว่ามันถูกต้องน้ำหมดทุกส่วนของความเป็นดอกบัวดอกนั้น คือน้ำถูกต้องได้ทั้งหมด เพราะจิตใจและร่างกายของท่านที่ บำเพ็ญเพียรมาจนถึงบรรลุตติยฌานก็จะมีลักษณะอย่างนั้น มันจะมีความสุขซึ่งเกิดขึ้นจากสมาธิ แต่มันปราศจากปิติ นะแผ่ซ่านครอบคลุมทั่วทุกส่วนของร่างกายท่าน เป็นสัมผัสตรงนะคือหมายความว่า ทรงอุปมาให้เห็น แต่อุปมาเหล่านั้นแหละคือถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็สัมผัสตรงไม่ได้แต่เราเห็นได้โดยอุปมาว่าสมเหตุสมผลในความเป็นอย่างนั้น ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี